เด็กมานี่
ฮะ
เด็กๆชาเด วันนี้จะไปอะไรคะ
ไปเล่นน้ำ
ดูหน้าแม่สิ
มันมากเลิศมาก
ช่างมันมากเหลือเกิน <laughs> วิว โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน พี่เต้ พร้อมยัง โอเค
ยังยอ
ทุกคนเตรียมตัวไป ไป วันนี้จะพาเด็กๆไป relax นะคะ relax สักหน่อยนะคะ Bluetooth mode. พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมมากไหม
มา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 
พร้อมมากๆ ไปกันเลย
มอมแมมเป็นอะไร
นี่นะคะ เราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ตรงนู้นที่พี่เมฆ พี่เมฆอยู่ตรงนู้น ปุ๊บ ดู นู่น พี่เมฆอยู่นู่นนะ ไป เราจะไปเล่นน้ำกัน
นั่นสิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกพี่เมฆกันเถอะ
เออลอง อ่ะเรียกสิ
เมฆ
โอ้ยมันไม่ได้ยินหรอก
เออ
เมฆ เมฆ ได้ยินไหมอ่ะ
ไปอีก มันไม่ได้ยินหรอก
เมฆ
มารับหน่อย
เมฆมารับนาย เมฆ
แล้วแล้วนะ อันนี้เทียบท่าแล้ว สนุกไหมคะ โอ้
ใจเย็น
ใจะเย็นลูก หนาวแล้วใช่ไหมหนาวแล้วใช่ไหม โอ้ยเสียดายเลย พี่ฟ้าใสกำลังเอาลูกบอลมาให้ สนุกไหมคะ สนุกไหมลูก สนุกไหม หนาวหนาวกัน
บายบายไอเมกนะ
บ๊ายบาย
อ่ะพี่เมฆไม่ใช่ป่ะเนี่ย
โอ้เมื่อวานฟังเล่าพุ่นโอ้ เดี๋ยวห้าปีเจอกันค่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายลูก ค่ะ
ไปได้เรือเกมสิฮะอยู่ในเรือนี่แหละ
กูอยากกูจมน้ำ ตำรวจป้ายแล้วมึง กูอยากกูจมน้
มอมแม่มึงก็อย่าตีลูกเลย
มอมแมมอ๋อไหนมอมแมมไปด้วยเหรอ
ให้ให้จะพากูไป
มอมแมมอยู่ข้างหน้าเหรอ
ชูโตหน่อย
อ่ามอมแมม
อย่าได้เมฆ
ตายแล้วโทรศัพท์เปียก
เด็ก เย้มอมแมมก็จะไปด้วย
ที่เครื่องนะเบก
ไปแล้ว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 ล่องเรือไปแล้วนะคะ
นี่เราไปเรือ แล้ว แล้ว
วันนี้พาเด็กๆมาล่องเรือ
อ้าวถึงแล้ว
ความใสของน้ำ
ว้าว
ยังกับน้ำทะเลนะคะทุกคน นี่เลยมาได้นะคะ
มาได้นะคะ ที่ริมคลองฟ้าใสค่ะ
ไปเลย เอาอ๋อ ท่าที่ต่างกว่านั้นอ้าวโห สร้างสร้างจู ไปเล ย
นี่บกระโดดบ่
โอ้ไปเลย ว้าว ไอเดียวจะมีท่าพิสดาร ไป <laughs> โอเค
ไม่หาไปมาดู
เดี๋ยวนะสวยแน่นอนไม่หน่อยกระโดดสวยแน่นอน ฉลามฉลามฉลามอ้าวฉลามอ้าว
นบมาไหนเออ มันจะตั้งสวยๆนะ ตั้งสวยนะ กันก็มักติดมักหลับ
อุ้ยสวย
เงินเบิดแต่หน้าตาบ่
โอเคได้แล้วได้แล้ว โอเค อุ้ยเลิศเลิศมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออโอ้ยบอทัน เต้บอทันซัมเต้ มอมแมมหนูกลัวเหรอ แม่ไปไปไปกับแม่ปะ เห็นไหมหนุนเข้าไปกันหมดแล้วหนุนหนุนหนุนเห็นไหมหนุน
มาแมนทำอะไร
อาบน้ำครับ
กินน้ำไหมนั่น
น้ำแมมกินน้ำครับแมมแมมเล่นน้ำโขงครับ
อ่า
แมมแมมไม่เคยเล่นเลยแมมแมมกลัวแมมไม่อยากลง
ไปเล่นกับพี่ขาวไป
ไปเลยไปเลยลูกไปเออ
เฮ้ยพ่อแมมกล้าเล่นน้ำแล้ว